สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 16 กุมภาพันธ์ 2565 2 ทุ่ม 15 นาทีโดยประมาณนะครับ มาเล่าเรื่องให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังอสม.ครับ 4,144 คน ต้องฝากเงินเข้าบัญชีธกส.ภายในวันพรุ่งนี้ครับ ฝากเงินเข้าบัญชีธกส.บัญชีไหนครับ ก็บัญชีที่พี่น้องอสม.รับค่าป่วยการนั่นแหละครับ เอาทำไมถึงฝากเข้าวันพรุ่งนี้ ก็เพราะว่า วันที่ 18 ธนาคารธกส.จะหักเงินจากบัญชีอสม.กลุ่มนี้แหละครับกลุ่ม 4,144 คนนี่ เพื่อส่งสมาคมชกสอสม.เนื่องจากค้างจ่าย นะครับ แต่ว่าบังเอิญ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันหักนั้น ไม่มีเงินอะไรเข้าบัญชีให้อสม.ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเงินอะไรเข้า พี่น้องอสม.กลุ่มนี้ 4,144 คนจึงต้องฝากเงินเข้าบัญชีภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะให้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ธกส.สามารถหักเงินจากบัญชีได้เพื่อส่งให้กับสมาคมชกสอสม.ต่อไปครับ 4,144 คนต้องฝากเข้าเท่าไหร่ครับดูครับ คนละกลุ่มนะครับมีถึง 3 กลุ่ม สำหรับอสม.ผู้ค้างจ่ายเดือนมิถุนายน 64 ค้างจ่าย 231 บาท ก็จะต้องเอาเงินเข้า ขั้นต่ำก็ 231 บาทจะเอาเข้ามากกว่าก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้มีเงินเหลือในบัญชีด้วยเพื่อให้บัญชีเดินสะพัดสามารถ รับโอนเงินค่าป่วยการในเดือนถัดๆไปได้ อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าเงินในบัญชีไม่เหลือบางทีบัญชีจะโดนล็อกโดนปิดอัตโนมัติทำให้การโอนเงินค่าป่วยการเข้าบัญชีไม่ได้เพราะนั้นเห็นว่าค้าง231 บาทจะเอาเข้า231 บาทตรงๆเลยก็ เอาเข้ามากกว่านี้ก็จะดีให้มีเงินเหลือในบัญชีนะครับ แต่ขั้นต่ำสุดต้องเอาเข้า231 บาทมีอยู่ 1,413 คนนะครับกลุ่มนี้ค้างมิถุนายน 64 ครับ กลุ่มที่ค้างกรกฎาคม 64 ต้องเอาเข้า246 บาทเป็นอย่างต่ำ ก็ลักษณะเดียวกันเอาเข้ามากกว่านั้นก็ได้ให้มีเงินเหลือติดบัญชีด้วยเพื่อให้บัญชีเดินสะพัดมีอยู่ 1,410 คนนะครับค้างกรกฎาคม 64เอาเข้ามากกว่า246 บาทไว้ก็ดีนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ค้างเดือนสิงหาคม 64 215 บาท ก็เอาเข้าให้มากกว่า215 บาทก็ดีมีอยู่ 1,321 คนรวม 3 กลุ่มนี้ก็ จะต้องเอาเงินฝากเข้าธนาคารภายใน 17 กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้ 4,144 คน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีคนที่เหลือเงินไว้ในบัญชีธนาคารอยู่ก่อนหน้านี้หรืออาจจะมีการเอาเข้าก่อนหน้านี้แล้วเพราะรู้ตัวก็ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเข้าพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้ามีเงินเหลือเกินที่จะหักนะครับ ส่วนใครไม่มีเงินเหลือเท่าที่จะหักได้นี่ ต้องรีบเอาเข้าภายใน 17 กุมภาพันธ์ 65 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้สมาคมจกสอสมหักได้นะครับ มีทั้งสิ้น 4,001 รวม 3 กลุ่ม มีทั้งสิ้น 4,144 คนครับ ก็แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็รักษาผลประโยชน์ของสมาชิกนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นสมาชิกจกสอสมต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ